วันนี้อากาศหนาวค่ะ วันนี้ 18 องศานะคะ มีลมด้วยค่ะ ลมแรงมากเลย ต่างจังหวัดคงจะหนาวมากเลยนะคะ คอมเมนต์มาบอกด้วยค่ะ ว่าที่ไหนหนาวเท่าไหร่กี่องศานะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yaitong Channel นะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนมาปลูกผักคึ่นฉ่ายค่ะ ยายจะมาปลูกในแปลงหอมกับแปลงผักคะน้านะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานต้นหอมยายก็จะได้เก็บแล้วค่ะ เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ผักคะน้าของยายกินก็จะหมดแล้วนะคะ อีกไม่นานก็หมดแล้วค่ะ ยายก็เลยจะเอาผักคึ่นฉ่ายมาปลูกนะคะ ยายจะไม่เอาดินอะไรมาผสมนะคะ ยายจะเอาดินเก่าค่ะ ดินเก่าของผักคะน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะงามหรือเปล่า ทดลองดูค่ะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ ทุกครั้งยายก็จะพรวนดินตากแดด แล้วก็เอาดินเอาปุ๋ยหมักมาผสมแปลงนะคะ แต่ครั้งนี้ยายจะปลูก ผสมกับผักคะน้าเลยค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ นี่ก็คือผักคึ่นฉ่ายของยายค่ะ เดี๋ยวยายจะเอาไปปลูกแล้วนะคะ ปลูกผักคึ่นฉ่าย ในแปลงผักคะน้านะคะ ทดลองค่ะ ว่ามันจะงามไหมเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ผสมดินใหม่ เอาดินในแปลงผักคะน้าเลยนะคะ ติดตามติดตาม ติดตามผลงานนะคะ นี่ค่ะ เสียงเขาตัดหญ้าดังจืดจืด หนวกหูหน่อยนะ เดี๋ยวยายขอตัวปลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วยายจะถ่ายให้ดูค่ะ ปลูกผักคึ่นฉ่ายในแปลงผักคะน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ